โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายๆ มากับบรรยากาศท้องฟ้านี่ครับผม นี่ฮะ ท้องฟ้าด้านบนนะครับผม ท้องฟ้าด้านบน ฝนจะตกแน่ๆเลยวันนี้ <laughs> บรรยากาศดีครับผม สวัสดียามบ่ายๆครับ ขณะนี้ก็น่าจะอยู่ที่บ่าย 1ครับ วันนี้ก็ไปเอาขี้วัวมาครับ ได้ขี้วัวมา 10 ถุงวันนี้ จะมาใส่กล้วยนะครับผม แล้วก็ใส่หลุมที่เราขุดไว้นะครับ ที่เราเตรียมไว้เพื่อจะปลูกลิ้นจี่ ละมุดกระสวยมาเลย แล้วก็เงาะนะครับผม เหลืออยู่ 3 4 5 หลุมครับ ยังไม่ได้ใส่ เนื่องจากว่าขี้วัวหรือมูลสัตว์หมดไปเมื่อวานนะครับผม วันนี้ก็ทำภารกิจนะครับผม เอาขี้วัวลงจากรถนะครับ ไปเอาขี้วัวมาเมื่อกี้ได้ 10 ถุงครับวันนี้ ขี้วัวแห้งๆนะครับผม โอเคครับผม สวัสดียามบ่ายๆทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะใส่ ไม่ใช่จะใส่ดิ ก็จะปลูกแตงไทยด้วยครับผม ก็จะใส่แตงไทยเพิ่มเติมถ้าฝนไม่ตกนะครับ ตรงนี้แจ่มใส แต่ตรงนู้นนะครับผม ดูเมฆซะก่อนลอยต่ำเลย ไม่เหลือครับวันนี้ตกที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะ บรรยากาศดีๆ ช่วงหน้าฝนครับ ฝนก็กำลังจะลงเม็ดนะเนี่ย กำลังจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย แต่ไม่มีร้องนะครับ ไม่มีครึ้มคำครึ้มคำ ไม่ฟ้าก็ไม่ร้องนะครับวันนี้ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะเอาปุ๋ย เอาลงไปแล้วบางส่วนครับนี่ 3 ถุงเอาลงไปแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาลงเพิ่มเติมครับ ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน ส่วนนี้ละมุดกระสวยมาเลย ส่วนตัวนี้รอด 100% ครับ รอด 100% นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สวน ก็คือเอาขี้วัวมาลงที่สวนนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเอารถไปเก็บแล้วก็ <coughs> ขี่มอเตอร์ไซค์มาเข้าสวนเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะเอาขี้วัวลงนะฮะ โอเคครับผม วันนี้ขออนุญาตทำกิจกรรม เอาขี้วัวลง รวมถึงแกลบ ได้แกลบมาด้วยนะครับ แกลบดิบ แกลบยังไม่ได้เผา ก็เอาไว้ที่สวนนี่แหละฮะ เพื่อเอาไว้ใส่โคนต้นไม้นะฮะ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน โอเคครับ ขออนุญาตทำกิจกรรมก่อนครับ กิจกรรมยามบ่ายๆ ขณะนี้บ่ายโมงนะครับผม อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะตกแน่ๆเลยนะครับ ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาใส่ ปุ๋ย ต้นกล้วยไปด้วยนะครับผมโอเคเอาพวกมูลสัตว์นี่แหละฮะใส่ต้นกล้วยไปด้วยโอเคครับผม ขอทำกิจกรรมครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็กลับมาที่สวนอีกแล้วครับหลังจากเอารถไปเก็บก็เอามอเตอร์ไซค์ขับเข้ามานะครับในสวนเมื่อกี้ก็ฝนตกนะครับนี่ น้ำยังขังอยู่เลยนะครับในสวนเรา นี่ฟ้าก็ยังครึ้มอยู่ฮะยังรอตกอีกฮะ โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนนะครับ อยู่ที่สวนเหมือนเดิม ขี้วัว ผมก็ เอามาไว้นี่แล้วนะครับ เอามาไว้นี่เดี๋ยวเตรียมตัวเอาไปใส่หลุมแล้วก็ เอาไปใส่ต้นกล้วยนะครับผมในสวนเรานะครับขี้วัวที่เตรียมมานะครับผม เมื่อกี้ฝนก็ตกลงมา ฟ้าก็ร้องคึมคำคึมคำเลยครับ นี่ก็ยังร้องอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับ เดินอยู่รอบๆกระท่อมก่อนที่ จะทำงานนะครับทำกิจกรรมในสวน นี่ ละมุดผมตรงนี้ก็ เป็น จะออกลูกอีกแล้วเดี๋ยวต้องเด็ดทิ้งนะครับรอให้ใหญ่นิดนึงนะแต่ค่อยเด็ดทิ้ง ส่วนละมุด โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะฮะ ฟ้าก็ร้อง นะฮะ โอเคครับผม ขอทำกิจกรรมก่อนครับ วันนี้ก็ทำภารกิจในสวนก็ เอาขี้วัวไปใส่หลุมที่ขุดไว้แล้วก็ เอาไปใส่ตามโคนต้นกล้วยนะครับรวมถึงปลูกแตงไทยแล้วก็ เอา กาพริกมาด้วยครับ นี่พริก เดี๋ยวก็จะไปปลูกอีกเหมือนเดิมครับปลูกให้เยอะๆให้เต็มสวนไปเลยนะครับผม โอเคครับขออนุญาตทำกิจกรรมก่อนครับฟ้าก็ร้องคึมๆแต่ฝนตกก็ เข้ากระท่อมเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับผมขอไปทำกิจกรรมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก็จะถ่ายให้รับชมอีกตอนท้ายๆนะครับผมก่อนที่จะกลับบ้าน อาบน้ำแล้วก็ไปนอนเฝ้าของ เหมือนเดิมครับกิจกรรมเข้าสวนเข้าไร่นะครับผม โอเคครับผม โอเคครับขณะนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วครับ6 โมงจะครึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้ตะวันเริ่มตกดินแล้วครับ ตอนบ่ายๆฝนตกนะครับผมอากาศดีเลยตอนนี้ครับผม ตอนนี้อากาศดีเลยผมก็ทำภารกิจเรียบร้อยนะครับผมนั่นนะครับ ถุง มูลสัตว์หรือถุงขี้วัวของเรานะครับ ที่ไปใส่โคนกล้วย นะครับ ก็ไม่ได้ใส่โคนกล้วยทั้งหมดนะครับผม วันนี้ก็รดพริกที่ลงมาใหม่ที่ลงใหม่ก็ต้องรดครับผม นี่ฮะใส่โคนกล้วย อันนี้จะเป็นกล้วย น้ำว้าไอ้กล้วยหอมงาช้างนะครับผม กล้วยหอมงาช้างนะครับ นี่สองต้นผมก็ ใส่ขี้วัวไปนะครับ ไม่ได้ใส่ครับ ทิ้งไว้เลยครับต้นละถุงฮะ ต้นละถุงผมว่าน่า กินน่าจะอร่อย หรือถ้าขายก็น่าจะราคาโอเคนะครับผม นะครับ ส่วนต้นพริกผมก็ลดนะฮะ เพราะว่า เพิ่งลงใหม่ครับ ถึงแม้ฝนจะตกแต่ไม่ได้ตกเยอะครับตกพรำๆนี่ฮะลิ้นจี่ผมที่เพาะเมล็ดไว้นะครับ ก็ฟางคุมแล้วก็นี่ออกต้นแล้วนะครับ บางต้นกำลังแตกนี่ฮะ แตกเลยนะครับเพาะไว้หลายต้นครับต้นลิ้นจี่ส่วนขนุนผมก็โอเคครับผมแตกใบใหม่แสดงว่ารากเดินแล้วครับ <coughs> แตกใบใหม่แสดงว่ารากเดินแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผม <coughs> ก็ <coughs> ไปเอาขี้วัวมาตอนบ่ายๆแล้วก็ฝนตกนิดหน่อยครับ นี่ฮะสาเหตุที่ผมต้องรดก็เพราะว่า นี่ฮะไม่รู้ว่าได้น้ำมากเกินไปหรือว่าน้ำน้อยแต่ตอนกลางวันแดดแรงฮะเฉาหลายต้นเลยครับ แล้วก็ไม่น่าจะรอดอีกนะครับ พอสมควรนะครับ ส่วนไก่ก็มาจิกกิน เนี่ยฮะทั้งยอดทั้งใบพริกผม เจอไก่นะฮะจิกนี่ เจอไก่จิกส่วนตัวนี้ผมว่าก็น่าจะเอามา ใส่ทดแทนน่าจะเรียบร้อยผมว่าในอนาคตนะครับในอีกไม่กี่วัน <coughs> วันนี้ผมก็ เอาขี้วัวมาแล้วก็เอามาใส่ตามโคนต้นแต่ต้องใส่เป็นถุงเลยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็ไอ้นี่ก็คือถั่วครับผม ถั่วลิสง ส่วนนี้ก็ฟักทองนะครับใกล้ๆกันเลยปลูกคลาเคล้ากันไปครับผม แล้วก็จะมีพริกนี่ฮะ พริกปลูกเต็มหมดฮะในสวนเรา พริกปลูกไว้นะครับเผื่อได้กินเผื่อได้ขาย ส่วนต้นนี้เป็นต้วย <laughs> เป็นต้วยแบบนั้น ส่วนต้นนี้เป็นต้น กล้วยหอมทองนะครับผมกล้วยหอมทองก็ใส่เป็น วางไว้เป็นถุงเลยครับ ถุงขี้วัว เดี๋ยวหน้าฝนนี่ฝนตกใส่เยอะๆแล้วก็ซึมออกหรือละลายนะครับเดี๋ยวถุงอีกสักพักถุงก็ขาด เปื่อยฮะ ไม่ทนฮะถุงปุ๋ยครับผม เดี๋ยวก็ย่อยสลายผมว่างั้น นี่โดนฝนโดนความชื้นหน่อยแจ่มนะครับ ต้นละมุดก็สวยมาเลยนะครับผม <coughs> ส่วนวันนี้ก็ตัดแต่งฮะ ตัดแต่ง ต้นกล้วยหอม แล้วก็ต้นกล้วยน้ำว้านะครับตัดแต่งพวก ใบแห้งกิ่งแห้งนะฮะกิ่งที่ เหมือนจะ <coughs> แห้งแล้วผมก็ตัดนะตัดแต่งนะฮะนี่ แล้วก็ ปลูกไอ้นี่ด้วยฮะ โอ้ขึ้นเยอะดีจังเลย ต้นถั่วลิสงนะฮะ ปลูกไว้นะฮะต้นถั่ว นี่ก็เป็นกล้วย หอมเขียวครับ ที่บ้านนี่ขายหวีละ50นะครับนี่ ขายหวีละ50ผมก็เลยจัดการเลยใส่1ถุงเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าราคาดีผมว่าราคาดี ก็เลยเราก็ต้องบำรุงเขาให้เร็วๆหน่อยฮะ โตตามอายุของเขาแหละครับแต่ว่า ให้ปุ๋ยเยอะๆหน่อยลูกจะได้โตๆครับ นี่ฮะผมตัดแต่งกิ่งไปนะครับส่วนขี้วัวก็ขี้วัวขี้ควายก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับใส่ทุกหลุมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะขุดหลุมเพิ่มอีกครับเพราะว่าจะสั่งทั้งหมด30ต้นครับ30ต้นของต้น ผลไม้ที่เราจะมาปลูกคลาเข้ากันไปครับเงา ลิ้นจี ละมุดสวยมาเลยลิ้นจีก็น่าจะเป็น นพ.1นะครับหรืออะไรคลาเข้ากันไป ส่วนเงาะก็จะเป็นเงาะโรงเรียนนะครับผม ที่จะเอามาปลูก ตอนนี้ก็6 โมง ใกล้จะครึ่งแล้วครับผม นี่ฮะตัดแต่งไปฮะเดี๋ยวถ้าเจอลมเจอฝนมากก็ เจอลมเจออะไรมาก็ เดี๋ยวจะล้มซะ ก็เลยตัดแต่งกิ่งออก ตัดแต่งใบออกใบกล้วยครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งของ กล้วยหอมเขียวนะครับที่สวนเรา ก็ใส่ไปเลย1ถุงปุ๋ย เพราะว่าผมเห็นผลแล้วผมใส่ ต้นกล้วย น้ำว้าถุงหนึ่งไปฮะทีนี้เขาย่อยสลาย ถุงเขาผุเขาพังฮะเจอแดดเจอฝน ทีนี้ต้นโตใหญ่เลยฮะผมก็เลยเอาใส่เลยต้นที่ว่าน่าจะเป็นราคาดีนะครับ ก็เลยใส่ไปเลย เดี๋ยวถ้าได้มาอีกก็จะใส่พวกกล้วยไข่แล้วก็ กล้วยน้ำว้าไปด้วยฮะใส่ให้หมดต้นละถุงนะครับผม หน้าฝนนี่ดีฮะ เดี๋ยวฝนชะล้างฝนตกลงมาก็ <coughs> โดนขี้วัวแล้วก็ไหลลง เป็นอาหารของ พวกต้นไม้ฮะพวกต้นกล้วย ของเราที่เราปลูกไว้ในสวนครับส่วนนี้ก็ ใส่ไว้เยอะๆส่วนนี้ผมปลูก <coughs> แตงไทยลงไปแล้วฮะหยอดเรียบร้อยแตงไทยผมหยอดหมดแล้วครับวันนี้ เมื่อวานก็คือฝนตก แล้วก็ อากาศมืดเร็วซะหน่อย ก็เลยใส่ไม่หมดก็เลยปลูกไม่หมดวันนี้ก็ปลูกทั้งหมดนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นกล้วยหอมเขียวของเราก็ใส่ไปนะฮะ นี่ก็1ถุง แต่ไม่เต็มถุงครับเพราะว่า <coughs> ผมแบ่งใส่ไปใน หลุมที่ผมยังใส่ไม่หมดตอนนี้ก็ใส่หมดทุกหลุมแล้วครับทั้งหมด28หลุม นะฮะแต่จะสั่ง30ต้นนะครับเดี๋ยวจะขุดหลุมเพิ่มอีกสัก หลุมครับแล้วก็ไปปลูกที่สวนพุทราที่นู่นอีก ที่หนึ่งฮะตอนนี้อากาศก็ บรรยากาศก็มืดมากแล้ว <laughs> เย็นมากแล้วไม่ใช่มืด ทีนี้ตรงนี้ก็ ถ้าพวก ต้นกล้วยหอมเขียวกล้วยหอมทองผม แตก หน่อมาเยอะๆผมก็นี่จะใส่ แถวนี้ให้หมดเลยใส่โซนนี้ แล้วก็โซนด้านข้างๆใส่ให้หมดแถวนี้จะเป็นกล้วยหอมเขียวหอมทองครับผม ส่วนด้านหน้า ก็จะเป็นกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าก็อยู่ด้านข้างนะฮะ กล้วยก็จะเยอะหน่อยครับเพราะว่า สามารถเก็บผลผลิตได้เร็วนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ ส่วน วันนี้นะครับ ผมมา หยอด เม็ด แตงไทยก็ หยอดข้างนี้ฮะ สุดแนวเลยฮะสุดนู่นเลย นะครับ แล้วก็ข้างนี้ก็สุดซอยฮะ โอเคครับวันนี้เราก็ อยู่ในสวนนะครับเข้าสวนช่วงบ่ายๆแล้วก็ ฝนตกฟ้าร้อง ฝนหายแล้วฝนตกนิดหน่อยฮะพรำๆพอให้ดินชุ่มฉ่ำนะฮะ แต่อากาศแต่ตอนกลางวันนี้แดดร้อนร้อนจ้าเลย ต้นไม้ปลูกใหม่นี่ใบเฉาเลยฮะดู ใบเฉาเลยต้นกล้วย แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเขาก็ฟื้นฮะพวกนี้ พวกต้นกล้วยนี่เฉานิดเดียวเดี๋ยวก็ฟื้นนะครับผม แล้ววันนี้ก็เอาพริกมาลงเหมือนเดิมครับ พริกมาลงยังไม่หมดนะฮะยังไม่สุดนี่ฮะ โซนนี้ผมก็จะปลูกพริกนะฮะ ปลูกพริกไปเลยนี่ฮะ พริก โซนนี้ก็จะเป็นพริกทั้งหมดฮะ พริกเยอะๆครับเพราะแถวนี้ <laughs> ไม่ว่าที่ไหนฮะพริกเป็น เกือบจะเป็นอาหารหลักเลยฮะ ต้มผัดแกงทอดต้องใส่พริกนะครับ คนไทยชอบเผ็ดนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเผ็ดมากนะผมว่า ผมก็เป็นคนชอบเผ็ดเหมือนกัน นะครับพริกก็ ปลูกไว้เยอะนะครับในสวนของเราตอนนี้ก็ตกประมาณ 40-50 ต้นได้ฮะ ส่วน <coughs> ฝรั่งของเราก็แตก เยอะแล้วฮะ ฝรั่งเดี๋ยวรอให้เขาเป็นลูกแล้วก็เราก็จะเลือกคัดเอาเฉพาะลูกที่ใหญ่ๆหรือเหมาะแก่การห่อนะฮะ นี่ฮะ ถ้าตัวไหนไม่เหมาะแก่การห่อเราก็จะทำการเด็ดทิ้งนะครับ เลือกเหมือนคัดสรรเลยครับ โอเคครับวันนี้ บรรยากาศ ใกล้จะมืดแล้ว วันนี้ผมก็ น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม วันนี้ก็เข้าสวนเข้าไร่เข้าตั้งแต่ บ่ายโมงครับ บ่ายโมงตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 จะทุ่มหนึ่งแล้วฮะ เพราะว่า เวลาเดินเร็วครับถ้าเราทำอะไร มีความสุขแล้วเวลาเดินเร็วนะครับแต่ถ้าเรา ทำอะไรแล้วไม่มีความสุข มันก็เวลาก็จะช้านะครับผม ถ้าผมทำแล้วมีความสุขผมก็จะ สนุกกับมันนะครับ แล้วก็ เวลาก็จะเดินเร็วนะครับผม โอเคครับ ในสวนของเราก็ รอวันให้ ต้นไม้ เติบโตและออกผลผลิตให้เราครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียวฝรั่งนะครับแก้วมังกรพุทรานะครับผม ต้นภูพานเฮนะครับต้นลำไยคริสตัลแล้วก็รวมถึงลิ้นจี่ละมุดเงาะในสวนเรานะครับผม โอเคครับวันนี้ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับเจอกันทุกวันนะครับผมเข้าสวนเข้าไร่นะครับมีความสุขกับการทำงานนะครับผมทุกคน ผมก็มีความสุขนะครับเวลาก็เดินเร็วเหลือเกินโอเคครับผมสวัสดีครับ